สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเซียนดันมุมมองเซียนวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล วันนี้นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประจำวันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มีด้วยกัน หก คู่นะครับเริ่มคู่แรก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีลาซิโอเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเวนตุส ทีมเยือนนะครับยูเวนตุส บุกมา กำแพงเหนือกว่านิดหน่อยนะครับ สำหรับเจ้าบ้านลาซิโอนะครับแข่ง หก นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มี สิบ แต้มอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ส่วนยูเวนตุสนะครับ หก นัดชนะ สาม เสมอ สาม ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับมี สิบสอง แต้มอยู่อันดับที่ สาม สถิติที่เจอกันนัดหลังสุดนะครับบ้านยูเวนตุส มาดูกันที่แล้วนะครับยูเวนตุสเปิดบ้านชนะ สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนเจ้าบ้านนะครับ ที่ เปิดบ้านชนะยูเวนตุส สามประตูต่อหนึ่ง ต้องย้อนไปปี สองพันสิบเก้า นะครับ สถิติ ห้า นัดหลังสุดของลาซิโอถือว่าค่อนข้างดี ชนะ สาม เสมอ สอง ไม่แพ้ใครเลย นัดล่าสุด บุกไปเยือนโตริโน ชนะ สามประตูต่อสี่ ส่วนยูเวนตุสนะครับ ห้า นัดหลังสุดก็ บุกเปิดบ้านแพ้ให้กับบาร์เซโลนาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ สองศูนย์ แต่ว่า ในศึกกัลโช่นัดล่าสุดบุกไปชนะสเปเซีย สี่หนึ่ง คู่นี้ถือว่าค่อนข้างคู่ขี้สูสี กำแพงก็เปิดมานิดหน่อย ผมว่า กำแพงแปลกๆผมมองไปที่เจ้าบ้านลาซิโอ ยันเสมอเป็นอย่างน้อย คู่ต่อมานะครับอาตาลันตาเปิดบ้านรับการเยือนของ เจ้าหูใหญ่อินเตอร์มิลาน กำแพงนะ เสมอกันคู่นี้เริ่มแต่ สามทุ่มนะครับบ้านเรา เจ้าบ้านนะครับหกนัดชนะสี่เสมอศูนย์แพ้สองมีสิบสองแต้มส่วนทีมเยือนลาซิโออ่าส่วนทีมเยือนอินเตอร์มิลาน แข่งหกนัดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งมีสิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับที่หก ถือว่าสูสีมากนัดล่าสุดในบ้านของ ลาซิโอ ในบ้านของอาตาลันตานะครับอินเตอร์มิลานบุกมาชนะได้ สองศูนย์ เมื่อฤดูกาลที่แล้ว สถิติห้านัดหลังสุด เจ้าบ้านนัดล่าสุด บุกไปชนะโคโตเน่ สองหนึ่ง ส่วนทีมเยือนถือว่าไม่ดีนะ ห้านัดหลังสุดชนะได้แค่นัดเดียวที่บุกไปชนะเจนัว สองศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอกับปาม่าคู่นี้ กับกำแพงแบบนี้ผมมองเจ้าบ้านอาตาลันตายันเสมอได้เป็นอย่างน้อย คู่ต่อไปนะครับเจนัวเปิดบ้านรับการเยือนของ โรม่า เริ่มแข่งเวลาสามทุ่มของบ้านเรา คู่นี้ทีมเยือนโรม่ากำแพงวางไว้หนึ่งลูกอ่าหนึ่งชั้นนะครับ เจนัวเจ้าบ้านแข่งไปแล้วหกนัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามมีห้าแต้มอยู่อันดับที่สิบเจ็ดโรม่า แข่งหกนัดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งมีสิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับที่แปด สถิติที่เจอกัน บ้านเจนัวนัดล่าสุดก็ปีที่แล้วนะ ไอเอสโรมาบุกมาชนะสามประตูต่อหนึ่งสถิติห้านัดหลังสุดของเจนัว ชนะแค่นัดเดียวก็คือโคปาอิตาเลียนะครับ ชนะ กาตันซาโร่ สองหนึ่ง ส่วนเจ้าบ้านส่วนทีมเยือนนะครับโรม่า ห้านัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยครับนัดล่าสุดอยู่เปิดบ้านชนะฟิออเรนติน่า สองศูนย์ คู่นี้มองเป็นทีม มองเป็นอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องมองไปที่โรม่าว่าจะชนะ ลุ้นประตูที่สองนะครับ คู่ต่อมานะครับ สามทุ่ม อีกคู่หนึ่งก็คือโตริโน่เปิดบ้าน รับคำเยือนของโคโตเน่ กำแพงเปิดมา โตริโน่เหนือกว่านิดๆ โตริโน่แข่งมาแล้วหกนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่มีสี่แต้มอยู่อันดับที่สิบแปดถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฤดูกาลนี้ครับ โคโตเน่แข่งหกนัดไม่ชนะใครเลยชนะหนึ่ง อ่าเสมอหนึ่งแพ้ถึงห้ามีแต้มเดียว สถิตินัดล่าสุดที่เจอกันย้อนไปที่สองพันสิบแปด โตริโน่เปิดบ้านชนะโคโตเน่สี่ประตูต่อหนึ่ง สถิติ ห้านัดหลังสุด ชนะแค่นัดเดียวก็คือชนะนัดล่าสุดบุกไปชนะเจนัว สองหนึ่ง ส่วนโคโตเน่ก็ไม่ชนะใครเลย นัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้อตาลันตา หนึ่งสอง คู่นี้กำแพงมานิดหน่อยผมก็ต้องมองไปที่โตริโน่ คู่ต่อไปเริ่มเตะเที่ยงคืนนะครับ โบโลญญาเปิดบ้านรับการเยือนของนาโปลี คู่นี้ทีมเยือนนาโปลีกำแพงเขาให้เหนือกว่าครึ่งชั้นนิดๆนะครับ โบโลญญาเจ้าบ้านแข่งไปแล้วหกนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้สี่มีหกแต้มอยู่อันดับที่สิบสี่ส่วนนาโปลีแข่งหกนัดชนะสี่เสมอไม่มีแพ้สองมีสิบสองแต้มอยู่อันดับที่ห้านัดล่าสุดของบานโบโลญญาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนาโปลีบุกมาเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สถิติห้านัดหลังสุด ชนะสองแพ้ถึงสามนะครับสำหรับเจ้าถิ่นโบโลญญาแต่ว่าสองนัดหลังสุด ถือว่าชนะทั้งคู่นะครับในลีกเปิดบ้านชนะกายารี สามสอง และก็ เปิดบ้านชนะเรจิน่าในโคปาอิตาเลีย สองศูนย์ ส่วนนาโปลีห้านัดหลังสุดก็แพ้ถึงสองนัดชนะสามนัด นัดล่าสุดในศึกกัลโช่เซเรียอาเปิดบ้านแพ้ซัสโซโล ศูนย์สอง คู่นี้กับกำแพงแบบนี้ สถิติแบบนี้ ผมวัดใจมองเจ้าบ้านโบโลญญาว่าจะหยัดเสมอได้ ผมมองไปที่โบโลญญา คู่สุดท้ายประจำคืนนี้กับเตะตีสองสี่ห้าเอซีมิลานเปิดบ้านรับการเยือนของเวโรนา เอซีมิลานนะครับกำแพงเหนือกว่าหนึ่งชั้นเจ้าบ้าน เอซีมิลานอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับมีแข่งหกนัดชนะห้าเสมอแค่หนึ่ง ไม่แพ้ใครเลยมีสิบหกแต้ม ส่วนเวโรนาอยู่อันดับเจ็ดก็ถือว่าค่อนข้างดีครับแข่งหกนัดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งมีสิบเอ็ดแต้ม นัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เอซีมิลานเปิดบ้านเสมอเวโรนา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สถิติห้านัดหลังสุดของเอซีมิลานนัดล่าสุดแพ้ เปิดบ้านแพ้ลิว สามศูนย์ ในศึกยูโรปาลีกแต่ว่านัดล่าสุดในศึกกัลโช่เซเรียอาบุกไปชนะอูดิเนเซ่หนึ่ง สองหนึ่ง ส่วนเวโรนาห้านัดหลังสุดก็แพ้แค่นัดเดียวก็คือบุกไปแพ้ปาม่า หนึ่งศูนย์ นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเบเนเวนโต สามหนึ่ง ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับแต่ผมว่าวันนี้น่าจะต้านทานเอซีมิลานไม่อยู่ผมว่าเอซีมิลานจะชนะ อย่างต่ำสอง สองลูก จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหกคู่ของศึก กัลโช่เซเรียอา ผมจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งคู่แรกผมมองไปที่ ลาซิโอคู่ที่สองผมมองไปที่อาตาลันตา คู่ที่สามคู่ที่สามผมมองไปที่โรม่า คู่ที่สี่ผมมองไปที่โตริโน คู่ที่ห้าผมมองไปที่โบโลญญาและก็คู่สุดท้ายผมมองไปที่เอซีมิลาน ห้าดาว ผมมองไปที่ เอซีมิลานผมให้ห้าดาว สำหรับสาวกบอลสูงนะครับผมจะคัดให้สามตัว ผมว่าบอลสูงคู่นี้ผมมองไปที่อาตาลันตากับอินเตอร์มิลานผมว่าสามลูกเป็นอย่างต่ำอีกคู่หนึ่งผมมองไปที่เจนัวกับโรม่าผมว่าน่าจะสูงเหมือนกัน อีกทีมหนึ่ง ทีมนี้สูงตลอดผมว่าโตริโนกับโคโตเน่โคโตเน่เนี่ยผมว่าสูงตลอด สาม ตัวนี้ผมว่าสูงเนี่ยค่อนข้างจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปของผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลคู่ไหนลีกไหนนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ